สวัสดีค่ะ นี่คือรายการคนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศกับแบมธนาพรนะคะ และในวันนี้เรามีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับ PEC ชี้ คนทำงานสื่อทั่วโลกถูกคร่าชีวิตมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ในปี หกสิบหก สำนักงานข่าวซินหัวรายงานว่า เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะ หรือวันที่ สาม มกราคม องค์การ Press Emblem Campaign ซึ่งตั้งอยู่ในนครเจนีวาของสวิตเซอร์แลนด์ เปิดเผยจำนวนผู้สื่อข่าวถูกสังหารมากเป็นประวัติการณ์เมื่อปีที่ผ่านมา ส่งผลให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นปีที่อันตรายร้ายแรงที่สุดสำหรับแรงงานภาคสื่อ องค์การระบุว่ามีผู้สื่อข่าวถูกฆ่าชีวิต หนึ่งร้อยสี่สิบ รายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในจำนวนนี้นะคะ พบอยู่ในตะวันออกกลาง เก้าสิบ ราย ตามด้วยลาตินอเมริกา ยี่สิบ ราย เอเชีย สิบสอง ราย แอฟริกา สิบเอ็ด ราย ยุโรป สี่ ราย และอเมริกาเหนือ สาม รายค่ะ ส่วน สาม เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้สื่อข่าวถูกสังหารเฉลี่ย หนึ่ง รายต่อวันในกาซา และเสียชีวิตแล้วอย่างน้อย แปดสิบเอ็ด รายในฉนวนกาซา นับตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม ด้านประธานองค์การนะคะ กล่าวว่า องค์การขอประณามการโจมตีแบบไม่เลือกเป้าหมายเหล่านี้ค่ะ และถ้าใครสงสัยว่าองค์การ Press Emblem Campaign นี่คืออะไร และนี่นะคะเป็นองค์การพัฒนาเอกชน ก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยกลุ่มผู้สื่อข่าวนานาชาติ และมีจุดมุ่งหมายเพื่อเสริมสร้างการคุ้มครองทางกฎหมายและความปลอดภัยแก่ผู้สื่อข่าวในพื้นที่ที่เกิดความขัดแย้ง พื้นที่ที่เกิดความไม่สงบ หรือในภารกิจอันตรายนั่นเองค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าอาชีพของผู้สื่อข่าวเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ต้องเจอกับเรื่องอันตรายไม่แพ้กัน เพียงเพราะว่าต้องติดตามสถานการณ์และรายงานข่าวตามจริงให้กับประชาชนทุกคนให้ทราบ ต้องขอขอบคุณที่มีองค์การสำหรับผู้สื่อข่าวแบบนี้มากๆนะคะ อย่างน้อยๆก็สามารถช่วยเหลือผู้สื่อข่าวภาคสนามที่ต้องออกไปปฏิบัติภารกิจที่เสี่ยงอันตราย สุดท้ายนี้นะคะ คนข่าวมองข่าวขอแสดงความเสียใจต่อผู้สื่อข่าวที่เสียชีวิตไปในปี หกสิบหก หวังว่าปีใหม่นี้นะคะจำนวนผู้เสียชีวิตจะลดลง หรือถ้าไม่มีใครต้องสูญเสียไปเลย ก็คงจะดีไม่น้อยเช่นกันค่ะ และนี่คือข่าวต่างประเทศในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้คนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ